สวัสดีครับ เงินหมื่นเนี่ยก็คือจริงๆถามว่า ถ้าเป็นเงินดิจิตอลแล้วแจกทุกคนนะครับ ถามว่ามันจะต้องไปก่อหนี้ไหมคำตอบก็คือว่า ไม่จำเป็นต้องก่อทั้งหมด นะครับ ไม่จำเป็นต้องก่อทั้งหมด ถามว่า แล้วทำไมต้องก่อ ทำไมต้องก่อก็เพราะว่า มีสมมติฐานมันมีสมมติฐานว่ารัฐบาลทำอะไรไม่ได้ผลเลย นะครับทำอะไรไม่ได้ผลเลยอันนั้นนะต้องก่อ แต่ประเด็นก็คือ ถ้าหากว่าก่อถ้าเกิดสมมติว่าแจกเงินดิจิตอลน่ะมันไม่ต้องก่อหนี้ก็ได้ แล้วแต่กรณีนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าไม่ก่อหนี้เลย เพื่อมาค้ำประกัน เงินดิจิตอลนะ 10,000เนี่ย มันก็มีความเสี่ยง คำว่ามีความเสี่ยงหมายถึงว่า ก็ต้องดูว่าในภาพรวมแล้วรัฐบาลเนี่ย จะสามารถ ทำให้ ค่าเงินเนี้ยมันเกิดมูลค่าแค่ไหนนะครับ ทำให้เศรษฐกิจในภาพรวมเนี่ยเกิดมูลค่ามากแค่ไหนถ้ามูลค่าเศรษฐกิจมันเพิ่มขึ้นมากกว่า เงินที่แจก มันก็ จะส่งผลให้ ไม่จำเป็นต้องกู้ก็ได้ แต่คือ ก็บอกไว้ว่า มันแค่มีความเสี่ยง มันไม่ใช่ว่าแค่มันมีความเสี่ยง มันมีความเสี่ยงก็หมายความว่าก็เหมือนคุณ สมมุติว่า เปิดบริษัทได้เงินคนละ10 ล้านเงินมาจากไหนไม่รู้ เงินมีเงินทุนคนละ10 ล้านน่ะสมมุติว่ามีบริษัท หามาด้วยลำแข้งก็ได้อะคนละ10 ล้านเศรษฐี10 คนเปิดบริษัท ทำธุรกิจเดียวกัน มันอยู่ที่ผลบริหารน่ะผลการบริหารน่ะ พูดง่ายๆนี่พูดแบบเข้าใจง่ายๆนะ ถ้าบริหารรอดอ่ะมันก็ไม่จำเป็นต้องค้ำอ่ะ ไม่จำเป็นต้องค้ำกู้มาค้ำหมดอ่ะ ประเทศไม่ต้องเป็นหนี้ด้วยนะครับ คือที่มันมีปัญหาตอนนี้คือ กฎหมายมันก็ออกไว้เป็นกลางๆอ่ะ ออกเป็นกลางๆคือว่า ไม่งั้น ใครขึ้นมาก็ จะแจกมั่วๆซั่วๆได้หมดอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมฮะ แต่ความเป็นจริงแล้วอ่ะถ้าหากว่าแจกทุกคนนะ แล้วก็ ที่ว่าอายุ16 ปีขึ้นไปอ่ะ ถ้าแจกหมดทุกคน แล้ว อาจจะไม่ต้องกู้เลยก็ได้ไม่ต้องกู้มาค้ำเลยก็ได้ที่เขาต้องกู้มาค้ำเนี่ยก็เพราะมันมีกฎหมายบางอย่างคุมอยู่นะครับมันมีกฎระเบียบบางอย่างคุมอยู่เฉยๆเอง นะครับแต่ถ้าพูดถึงในทางทฤษฎีแล้ว ไม่พูดคำว่าในทางทฤษฎีดีกว่ามันก็มีหลายทฤษฎี นะฮะ คือถ้าเกิดว่า เป็นทฤษฎี พวก financial เนี่ย เขาก็จะบอกมันจะเป็นปัญหาเรื่องแรงจูงใจบางอย่าง นะเพราะฉะนั้นน่ะ แต่ถ้า ดูตามมหภาคนะครับตามทฤษฎีเศรษฐศาสตร์มหภาคการเงินมหภาคเนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องค้ำอ่ะ แต่ มันจะต้องเขาเรียกว่า มีความรับผิดชอบ ทางการเงินการคลัง นะครับ ซึ่งมันต้องผ่านระยะเวลาไปว่าโดยภาพรวมแล้วคุณทำได้แค่ไหน ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรมันมีภาษาแบบ in the bottom line อะ แต่นั้นมันใช้กับภาคธุรกิจใช่ป่ะ คือ บัญชีอ่ะโหคุณทำมามีสินทรัพย์เท่านั้นเท่านี้ เครดิตเท่านั้นเท่านี้สุดท้ายแล้ว บรรทัดสุดท้ายคุณกำไรเท่าไหร่ อันนี้ก็เหมือนกันคือบริหารในภาพรวมแล้ว in the bottom line เนี่ย คุณ generate มูลค่าเพิ่มเศรษฐกิจได้แค่ไหน ไอ้ตัวนี้คือตัว ที่จะชี้วัดนะครับ แล้วผมก็เคยพูดไปในคลิปก่อน หลายเดือนแล้วล่ะน่าจะเป็นปีแล้ว ว่าแบบ ถ้ามันเป็นประชาธิปไตยจริงๆอะนะครับ บางเรื่องนะ มันก็ต้องถ้วนหน้าบางเรื่องมันไม่ถ้วนหน้าแต่ผมบอกเลยเงินดิจิตอลเนี่ยมันไม่ได้เป็นเงินเยียวยานะ มันต้องถ้วนหน้า นะครับแล้วผลกระทบจาก ทำไมผมถึงบอกว่าถ้วนหน้าเพราะผลกระทบจากความเป็นเผด็จการ นะครับ และผลกระทบจากการที่ เขาเรียกว่า under investment เนี่ย มันรุนแรงกว่า การเป็นหนี้อีก นึกภาพออกป่ะแล้วอย่างที่ผมบอก คือในภาพรวมแล้วจริงๆอ่ะถ้าโครงการนี้มันไม่ได้เป็น ไอ้เขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้ติดวินัยการเงินการคลังอะไรมาก มันไม่จำเป็นต้องกู้แต่มันต้องดูสุดท้ายว่า ผ่านเวลาไปแล้วเนี่ยภาพรวม รัฐบาล generate มูลค่าได้แค่ไหน แค่นั้นแหละครับ ถ้าหากว่า มันอาจจะ fail ก็ได้มันอาจจะดีก็ได้อันนี้คือ ก็ต้องใช้ระยะเวลาเป็นตัวพิสูจน์นะครับ แล้วหาก รัฐบาลอื่นจะมาทำเนี่ย มันก็อย่างที่บอกคือ มันต้องมีกรอบ การจำกัดความเสี่ยงด้วย นะครับจำกัดกรอบความเสี่ยงว่า กรอบของมันเนี่ย ความเสี่ยงของตัวเนี้ยมันอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่ นะครับถ้ามันพลาดขึ้นมา ตัวเนี้ยผมว่า ผมว่าตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญมากกว่า นะครับ ในภาพรวมตอนนี้นะ เพราะว่า ถ้าเราดูจาก สัญญาณเศรษฐกิจหลายๆตัวเนี่ย พอมีการVision Thailand Vision อะไรเนี่ย หุ้นมันขึ้นขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องค่าเงินแข็ง ค่าเงินบาทแข็งอีก นะครับ คือ ค่าเงินบาทแข็งหรืออ่อนเนี่ยไม่ได้แปลว่าอ่อนดีแข็งดีนะไม่เกี่ยว นะครับ แต่ว่า มันเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่บอกว่า จริงๆเราไม่จำเป็นต้องค้ำก็ได้ หรือไม่จำเป็นต้องค้ำหมดต้องพูดอย่างนี้นะ ไม่จำเป็นต้องกู้มาค้ำหมด ถ้ามันเป็นเงินดิจิตอล นะครับ แล้วก็แจก 16 ปีขึ้นไปแจกทุกคน นะครับ ข้อสรุปก็เป็นแค่นี้ครับสำหรับคลิปนี้ ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ